สวัสดีครับผมวันนี้ครับมาพบกับ คูโบต้าอีกแล้วนะครับผมรถไถนะครับผม นี่ครับผมอันนี้เปลี่ยนคนขับใหม่ครับผมโอ้โหกับเสี่ยจอนนะครับผม โอ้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  L สี่ เจ็ดศูนย์แปด SP นะครับตัวเดิมตัวเก่าครับผมเปลี่ยนแต่คนขับครับผมโอ้โห อือโอ้โหครับผม อันนี้เสี่ยจอนมาเองหรือเปล่าครับโอ้โห โอ้โห จากเจ้าของรถดำนะครับผม อือ มาลุยกับเสี่ยจอนครับ โอ้โห อันนี้ดินเปียกมากครับปีนี้ครับผมปกติจะเป็นฝุ่นเยอะครับผมโอ้โห ขับอะไรเนี่ย มาดูกัน นึกว่าจะเข้ามุมนะครับผมโอ้โห โอ้โห โอ้โห ครับผมครับผมโอ้ เสียจอนนะครับผมโอ้โหโอ้โห ลุยกับเสี่ยจอนครับผม แล้วเรียบโจนะฮะ เขากี่ไปโจนะฮะ เขากี่ไปโจนะ เออ จัดบ่ไปจัดเลย <laughs> โอ้โหครับผม มือจับลาวด้วยนะครับ <laughs> ขับมือเดียวครับผมโอ้โหสุดยอดครับแต่ก่อนเขาก็มีรถไถนะครับผมพี่น้องครับผม แต่ก็เนื่องจากระบบคือเศรษฐกิจด้วย ก็ไม่สามารถที่จะอันนั้นได้นะครับผม ตอนนี้เสี่ยจอนก็ ขับรถดำนะครับผม กับคูโบต้านะครับผม สี่เจ็ดศูนย์แปด SP นะครับผมเครื่องยนต์สี่สูบนะครับผม ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับผมเครื่องได injection นะครับผมตัวนี้ครับผม โอ้โห สี่พานนะครับผม หกพานนะครับผม พานหกครับผมโอ้โห สุดยอดครับ อ่ะมันขึ้นเป็นแบบนี้ ขับเร็วมากครับผม อะไรกันมา มา ฮะ อยากหักอยากหัก สิเต้สิเกสิเกสิเก สิเก ไม่เอา ใส่ พี่น้องจับกบเสยนะ โอ้ย มาไถหน้าเดี๋ยวมาให้มาจับกบเนี่ย <laughs> บอกมาไถหน้าแม่นมาจับกบ ไถหน้าบ่ต้องจับกบ <laughs> โอ้ เอามันก็มีกบอยู่ครับพี่น้องครับ นึกว่าลงรถที่ยังครับพี่น้องครับผมลงจับกบเนี่ย โอ้ ลงจับกบนะครับผม <laughs> โอ้โหขับเร็วมากครับผม ใช้เวลาไม่ถึง สี่ห้านาทีได้เกือบได้เกือบ งานหนึ่งแล้วครับผม โอ้โหเสียจอนขับรถเร็วมากครับผม โอ้ นี่ครับ ดินตรงนี้ก็แข็งนะครับผม ว่าจะหว่านวันนี้ก็บอกว่ารอให้ดินมันแห้งก่อนนะครับผมมัน มันเซ็ตตัวมันแห้งกว่านี้ก่อนค่อย ค่อยหว่านข้าวนะครับผม ก็เลยไม่ได้หว่านนะครับผม ดูนะครับงานนี้ใช้เวลากี่นาทีนะครับผม โอ้โห อันนี้ผมจับช่วง มาไถไม่ทันนิดนึง ร่องหนึ่งนะครับผม น่าจะไปถึงสิบนาทีนะครับผมงานนี้ผม ขับเร็วมากครับผม โอ้โหสุดยอดนะครับผม นี่ครับ เสียจรมาแล้วนะครับผม โอ้โห มาดูครับใช้เวลากี่นาทีนะครับผม จะถึงสิบไหมครับผม ถ้าเก็บมุมเก็บอะไรแล้วน่าจะประมาณ เกือบสิบนาทีนะครับผม แต่ตรงโน้นจะช่วงแรกอาจจะไถช้านิดหนึ่งครับผม เพราะว่าลุงหนวดก็ ใจเย็นนะครับผม อันนี้ก็จะไถปิดกลบแล้วนะครับผมก็คือ จะปิดมุมช่วงช่วงมุมนะครับผม จะค่าการไถ มุมนะครับผมเก็บมุมครับ โดยส่วนมากแล้วคนเขาจะเก็บมุมก่อนแล้วเขาจะวิ่งทีเดียวจบเลยครับผม มันจะได้เร็วครับผม แต่มันแล้วอยู่ที่คนขับนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ฝีมือคนขับแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผม โอ้โห แกนรถรถไม้รุ่นน่ะ
ฮะ
ไอตัวตัวของงานรุ่นน่ะ ของมอมวีรุ่นน่ะ
ของคูโบต้า
สามหก
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดเหมือนกัน รุ่นเดียวกันตัวนี้เลย
พวกไอ้ใคร
บอ
แรงขึ้นเลย กำมีในบาแซนอ่ะ
โอ้
แอนเอาเลย
อ๋อ อ๋อพี่น้องครับผมเฟืองมันแตกหมดเลยวะ สีซ่อมกับหมดประมาณเกือบสองแสนกว่านะครับผมก็เลย ได้ขึ้นสำมะโนครัวนะครับผม โอ้ยพี่น้องมืดฝนไหม้เลยเนี่ยนะ มาถ่ายคลิปเมื่อใดก็มีแต่แดดมีแต่ฝนนั่นแหละพี่น้อง <laughs> หน้าฝนเนาะ <laughs> โอเคครับพี่น้องครับผม ก็จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม บ๊ายบายครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม จบคลิปแล้วครับผมโอ้โหเสี่ยจอนใช้เวลาประมาณ สิบ ประมาณสิบสองนาทีนะครับผม ครับผม ขอบคุณครับผม